LethalCompany เกมที่จะได้ไปประจนภัยดวงดาวต่างๆ พร้อมกับเพื่อนของคุณ หาสิ่งของที่มีค่าและนำกลับมาขายตามเป้าหมายที่เกมกำหนดไว้ ฟังดูง่ายใช่ไหมครับ แต่มันอาจไม่ง่ายอย่างที่คุณคิด คุณจะพบกับอุปสรรคมากมายที่แสนยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อม กับดักอันตราย และสัตว์ประหลาดสุดวิปริต หรืออาจไม่แน่ว่าเพื่อนของคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น ใช่แล้วครับ เพื่อนมึงอะตัวดีเลย แม้ว่าสิ่งที่เราเจอนั้นล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูยังไงแล้ว พวกมันจะเข้ามาโจมตีผู้เล่นอย่างแน่นอน แต่จะมีศัตรูอยู่ตัวหนึ่งที่สร้างความปั่นป่วนและน่าสะพรึงได้ไม่น้อยเลย ใช่แล้วครับ หน้ากากชิ้นนี้นี่เอง เมื่อผู้ใดสวมหน้ากากไปแล้ว มันจะพยายามกลืนกินตัวตนของเหยื่อ และสามารถไล่แพร่เชื้อคนอื่นต่อได้ ไม่ต่างจากซอมบี้เลย แถมรูปลักษณ์ของมันก็เป็นตัวละครคล้ายกับผู้เล่นอีก ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความสับสนได้ไม่มากก็น้อยล่ะครับ
นี่แกเป็นใครกัน
ไม่ว่ามองจากมุมไหนแล้ว หน้ากากชิ้นนี้ก็เป็นหน้ากากอาถรรพ์แน่ๆ และมีอีกชื่อเรียกหนึ่งที่ทุกคนรู้จักกันดี มันก็คือหน้ากากศิลา ซึ่งนั่นไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลย แต่ความน่ากลัวของหน้ากากมันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เกมนี้สามารถลง mod ส่วนเสริมเพิ่มได้อีก และมันมีมากถึง โอ้โห เยอะไปไหมเนี่ย ถ้าอย่างนั้นแล้วเรามาลองดูกันครับว่า mod ตัวไหนทำให้เกมรู้สึกน่าสนใจมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ขอเริ่มจากตัวแรกก่อนเลย Skinwalker เมื่อผู้เล่นคุยกันในเกมแล้ว มอนสเตอร์จะสามารถจดจำเสียงเหล่านั้นและนำไปใช้ได้ด้วย
ว่าไง
ฮะ
อะไรอะ ไอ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  ไอ
ไอ้ไอ้ไม่น่าเป็นอะไรหรอกเนาะสี
เออจะมา
ต้องอย่างนี้ดิวะเพื่อน
จะอะไร
กล้วย ต้องอย่างนี้ของมึงนะ
พูดกันง่ายๆก็คือมันก๊อปเสียงชาวบ้านมาหลอกเราเนี่ยแหละ mod เพิ่มศัตรูตัวใหม่ Mimics mod นี้จะเพิ่มประตูทางออกปลอมขึ้นมา ถ้าผู้เล่นเปิดผิดบานแล้วก็ ก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ mod ส่วนเสริมมากมายเหล่านี้ช่วยทำให้เกมดูน่าสนใจ น่าลองเล่น แต่ mod อะไรที่ทำให้เจ้าหน้ากากน่าสะพรึงขึ้นไปอีก ถึงแม้ว่า mod Skinwalker นั้นจะสามารถลอกเลียนแบบเสียงของผู้เล่นได้ แต่ข้อเสียหลักๆของ mod นี้ก็คือ ผู้เล่นจะได้ยินเสียงหลอนเพียงคนเดียวเท่านั้น
เมื่อเมื่อเมื่อกี้คือไอคินพูดอยู่ข้างหน้าไอคินน่ะอยู่ข้างหน้าใช่ป่ะแต่กูได้ยินเสียงไอคินพูดมาจากข้างหลัง
ใช่ เอาแล้วใครอยู่ข้างหลัง
เรากลับดีกว่าเว้ยไปเรากลับดีกว่า
มันมันแบบว่าเป็นเสียงไอคินอีกอีกทีนึงอะแต่แต่ไอคินก็พูดอยู่เฮ้ย
นั่นแหละครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้รับประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้น ขนาดทำให้เราสับสนมากขึ้นกว่าเดิมว่าเจ้าหมอนี่เป็นเพื่อนเราจริงๆใช่หรือไม่ เพราะไอ้เจ้าหน้ากากเราสามารถรู้ได้เลยว่าไอ้หมอนี่ตัวปลอมแน่นอน เพราะมันใส่หน้ากากอยู่ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีหน้ากากล่ะ Mirage เป็น mod ที่จะลอกเลียนแบบผู้เล่นแทบจะสมบูรณ์ ทุกการกระทำที่ผู้เล่นเคยทำไว้ หรือเคยพูดเอาไว้ จะสามารถถูก Copy ได้หมดเลย นี่เป็น mod ที่สร้างความปั่นป่วนได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ตัวละครก็เหมือนเพื่อนเรา เสียงก็เพื่อนเรา แถมท่าทางยังมองออกยากอีก ยิ่งถ้าเกิดรวมกลุ่มกันเกินสี่คนบอกเลยว่าบันเทิงแน่นอน
เราไปเราไปหาของอีกไหมล่ะ
อ่ะไปต้องไปหาของไปไปไป
ป่ะป่ะป่ะ คนละชิ้นป่ะติดไม้ติดมือ
ไปคนละชิ้นได้ได้
อ่าแล้วกูเอาของนี้ไปเก็บก่อนอ่ะ
โอเคโอเค
อ่า
ได้ได้
ไปเข้าเลย
อ่ะอ่ะพร้อมกันนะพร้อมกันนะสาม
อ่าพร้อมกันพร้อมกัน
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
หนึ่งนี่เข้าเลยใช่ปะหรือว่ายังไง
เออหนึ่งเข้าเลยหนึ่งเข้าเลยอ่ะกูกูทดสอบเลยทดสอบความไว้เนื้อเชื่อใจเลยเนี่ย
<laughs> อืม โอเค
ได้ได้
ถ้าใครไม่เข้าใจหมาปะ
อ่ะใจหมาใจหมา
โอเคปะโอเคใจหมาใจหมา
ใจหมาเว้ย
ใจหมานะใจหมา
หมาแล้วหมานะ
เออใจหมาเว้ย
อืมหมาเลย
เออ
เอ้าเอ้าเอ้า
สามสองหนึ่ง
กลับเลยหนึ่ง
เดี๋ยว
มึง มึงโอ้เลย
เร็ว เร็วเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
มันติดคนติดคน
ยังอยู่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 
เร็วเร็วเข้าเร็ว กลับกลับยาง กลับยาง เดี๋ยว มันจะโคนโคนโคน มีโคนอันนี้โคนอันนี้โคนอันนี้โคน อันนี้โคน อันนี้ เร็ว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 เข้า
เอ้ยมันเอากูแล้วไอ้
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
เอ้ยโคนมันมันโคนมันโคน
มันมาแล้ว
ไอ้มันเอากูแล้ว
มันมา มันมาแล้วอุ้ยคนเยอะคนเยอะ
ออกไป ถ้าไม่มีของ
คนเยอะ
เปิดเปิด
ติดมือ
โอ้ย
เปิด
ก็ออกไป
คนเยอะ
อาปะจือปะจือ
โอ้ย โอ้ยมันจื้อมันจื้อ
ไอ้เหี้ยแล้วกูติดโคมกูไปไม่ได้
ขึ้นขึ้น เร็ว เร็ว เดี๋ยว
มึงปิดทำไมเพื่อนจะตาย
เร็ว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 
มันไอบี
ขึ้น
เร็ว
โดดขึ้นเลยขึ้นเลยไปเลย
มอยู่ไหนเนี่ย
ขอร้องเร็ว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 
ไปเลยไปเลยไปเลย
โดดโดดเร็วเร็วขึ้นมาดิ
ไปเลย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 ไป
ไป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 
เร็ว
เลยไปขึ้นแล้ว
ไปไป
เร็วขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปไปไป
เร็วเร็วเดี๋ยวมันตามมา
ขึ้นแล้ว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 
เป็นยังไงบ้างครับ แล้วคุณล่ะคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ถ้ามี mod อะไรเจ๋งๆ ฝากบอกเอาไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ